สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้เราก็จะอยู่กันที่จะดะโฮมสเตย์ห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ พอเข้าช่วงอากาศสบายๆ เป้าหมายในการเดินทางของคนหลายคนก็มักจะพุ่งเป้าไปที่ภาคเหนือนะคะ อย่างเชียงใหม่นะคะ แอดก็จะชอบ เที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างทางขึ้นไปห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ ทุกคนทางก็จะค่อนข้าง adventure นิดนึงนะคะ นี่นะคะ ใครสาย adventure ก็มาได้นะคะ แต่ใครสายแบบว่า สบายๆก็ ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งหน้าฝนนะคะทางขึ้นจะ
ต้องฝั่งข้างบน
ลำบากมากจริงๆค่ะทุกคนอันนี้หน้าหนาวนะคะ
ต้นหมอก
ทางยังสบายหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็จะฟินๆกับบรรยากาศข้างทางนะคะ ที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่นะคะทุกคน ดูสิคะ ข้างทางสวยแค่ไหน ให้ทุกคนไปชมกันนะคะ การเดินทางขึ้นมายังห้วยกุ๊บกั๊บแห่งนี้นะคะ
เย้
ไม่แนะนำให้เอารถส่วนตัวขึ้นมานะคะ เพราะ ถ้าใครไม่ชินกับเส้นทางก็จะมีความอันตรายสูงมากนะคะทุกคน เราเดินทางมาถึงที่โฮมสเตย์ก็ยามเย็นแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศฟินๆเลยค่ะ ที่โฮมสเตย์นะคะก็จะมีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าให้ฟรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขันโตกนะคะ อาหารพื้นบ้านค่ะทุกคน แล้วก็ยามเย็นก็อากาศเดือนมกราจะเย็นมากเลยนะคะ ก็ก่อไฟผิงแล้วก็เผามันกินแบบฟินๆเลยนะคะทุกคน และที่ขาดไม่ได้หมูกระทะค่ะ หมูกระทะกับบรรยากาศเย็นๆฟินๆนะคะ อันนี้ก็กินเสร็จก็นอนหลับฝันดี ดูดาวเต็มท้องฟ้าสวยงามกันทีเดียวค่ะทุกคน ตื่นเช้ามานะคะ ก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของทะเลหมอกนะคะ ทะเลหมอกหน้าหนาว ก็จะเป็นหมอกค่อยๆไหลแบบละมุนละมุนนะคะ ทุกคน อันนี้หมอกฟูๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศหมอกยามเช้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จะดะโฮมสเตย์ห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ น้องรักเจ้าของที่นี่นะคะ น่ารักมากจริงๆค่ะทุกคน ที่ ห้วยกุ๊บกั๊บแห่งนี้นะคะ แอดก็จะมาทุกปีนะคะ แต่ละปีมาแบบไม่ผิดหวังกันเลยนะคะทุกคน ปีนี้นี่น้องดาด้านะคะ
หืม
ลูกเจ้าของ ลูกน้องรักค่ะ
โอ้มีตุ๊กตาเยอะเลย
ลูกสาวน้องรักเจ้าของโฮมสเตย์ ปีนี้โฮมสเตย์ที่นี่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ที่พักเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงค่ะทุกคน แต่ความสวยงามนะคะ ยังคงเดิมค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยค่ะทุกคน สวยงามยังไงก็จะสวยงามเช่นนั้นตลอดนะคะ มาทีไรไม่เคยผิดหวังนะคะ อันนี้เราก็จะพาเดินชมนี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะคะ ให้เราได้ใส่บาตรทำบุญกันนะคะทุกคน อันนี้ก็นักท่องเที่ยวค่ะ นี่นะคะ ไปใส่บาตรกันนะคะทุกคน นี่เราไปซื้อของใส่บาตรกันค่ะ
ขยับ หนูต้องไปยืนตรงที่ลูกห้ามขยับ
ก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะคะ พอให้เราได้ซื้อของ ใส่บาตรกันค่ะ
อันนี้เป็นอาหารของนะคะ
นี่คือใส่บาตร
อันนี้อาหารเช้า
มาใส่บาตรทำบุญร่วมกันนะคะทุกคน เชิญทุกคนมารับพรร่วมกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พอใส่บาตรกันเสร็จนะคะ แอดก็จะพาไปเดินชมรอบๆหมู่บ้านกันต่อนะคะ ห้วยกุบกับก็ตั้งอยู่ที่หมู่1ตำบลกืดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวเขาชนเผ่าลาหูหรือมูเซอแดงนะคะ ที่อยู่อาศัยกันประมาณ 40 หลังคาเรือนนะคะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศฟินมากจริงๆค่ะทุกคน เสน่ห์ของบ้านห้วยกุบกับที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนิยมมาที่นี่ก็คือ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ป่าเขาต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ สามารถมองเห็นวิวยอดดอยทิวเขาสลับซับซ้อนได้เต็มตานะคะ ไม่มีอะไรมาบดบังเลยทีเดียวค่ะทุกคน และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวเขาเผ่าลาหู โดยสามารถเลือกได้ทั้งที่ขึ้นมาในช่วงเช้าและกลับลงไปในช่วงบ่ายนะคะ หรือจะนอนค้างคืนที่บ้านพักชาวบ้านหรือโฮมสเตย์นะคะ เพื่อชมบรรยากาศฟินๆของทะเลหมอก ที่ให้เห็นเป็นมุมกว้างสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีที่พักโฮมสเตย์ให้เลือกหลายที่เลยนะคะทุกคน แต่ละที่ก็สวยงามสุดๆเลยค่ะ ที่ห้วยกุ๊บกั๊บแห่งนี้นะคะ ก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีนะคะ แต่ช่วงที่นิยมมากันมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นต้นไปค่ะ ก็ ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ไม่มีฝนค่ะ ถนนไม่ลื่นขับรถขึ้นมาได้ง่ายนะคะ ไม่อันตรายค่ะ และมีสภาพอากาศที่เย็นสบายนะคะ มานอนพักชมหมอกฟินๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบ้านพัก จะดะโฮมสเตย์ห้วยกุ๊บกับของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลา9โมงกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคน หมอกยังฟูๆฟินๆเลยนะคะ ก็หลังจากที่เรา ไปเดินชมหมู่บ้านแล้วก็ไปใส่บาตรกลับมานะคะ ก็เป็นเวลา9โมงกว่าแล้วค่ะทุกคน หมอกยังมีให้ชมฟูๆฟินๆเลยนะคะ แล้วก็กลับมาทานอาหารเช้านะคะ ที่รวมใน ค่าที่พักแล้วนะคะ เช้านี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ แต่บางครั้งที่มาก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ แต่เช้านี้ก็จะสดข้าวต้มร้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนฟินๆกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเดือนมกราคมนะคะ ไว้ต้นเดือนกุมภาพันธ์เราจะพามาใหม่นะคะ เพราะจะมีงานประเพณีของหมู่บ้านค่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
ลูกสาวดูนี่
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้อยู่